ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่ง เด่นคู่ เด่นคู่นะ บางครั้งก็ครบ บางครั้งก็ไม่ครบนะท่านผู้ชม ก็แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันสาม สี่ หก สาม หก และก็หกตัวเดียวเนาะ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านตัวเดียวเนาะ ผ่านตัวเดียวไม่ครบนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสาม สี่ หก และก็สาม หก และก็หกตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ ท่านคีท่านแก้ แบ่งปันแนวทางสิบหน่วย สิบหน่วยเหนือนะ สิบหน่วยเหนือ ก็แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ สิบหน่วยบนเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมนะ ต่อไปครับใบนี้ เจ้ไลไลพัทยา เจ้ไลไลพัทยา แบ่งปันแนวทางหลักร้อย หกห้าศูนย์ คู่ตด สี่ห้า สี่ห้าห้าสี่นะท่าน ร้อยหน่วยสิบหน่วย และก็ร้อยสิบสิบหน่วย ร้อยหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ แล้วก็เสริมหนึ่งห้า หนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดหกแปดด้วยนะ ก็แบ่งปันโคต้นและก็เสริมห้าเจ็ดหกแปดด้วย เจ๊ไลไลพัทยาต่อไปเอ็กเบาไทยะ แบ่งปันแนวทางล่าง แบ่งปันทานล่างอดีตที่ผ่านมาศูนย์ศูนย์ สามสอง สามแปด หกหนึ่งสองหนึ่ง ห้าหนึ่ง ในท่านใหม่นี้ครับสามสี่กับหนึ่งสองจับคู่สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่งสี่สองนะ แบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้น้อยโบนน้อยโบนท่านผู้ชม หลักน้อยโบนเนาะก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันศูนย์หก ศูนย์หกนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน สองตัวให้พิจารณา แปดศูนย์ หนึ่งห้าหกแล้วก็ศูนย์สองหกนะชูนศูนย์ชูนหก ชูนศูนย์ชูนหกชูนสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็ท่าน อินทร เบ่งปัน หนึ่งสี่เจ็ดแปด หนึ่งสี่เจ็ดแปด อดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่านเนาะ ก็มีหลุดบ้างนะแนวทางที่แล้วก็หลุดไป ห้าแปดหกสี่หลุดไป เดี๋ยวถัดใหม่นี้ก็แบ่งปัน หนึ่งสี่เจ็ดแปดขอบคุณมากครับ อินทรเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้เพนเพน เพนเพนเบ่งปัน เบ่งปันแนวทาน จับคู่นะท่านจับคู่ จับคู่ร้อยร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เก้าสอง ศูนย์สี่สองสองแปดสามสี่แปดหกสองศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหก แปดกับสองหนึ่งจับคู่หกสอง หกหนึ่งหกศูนย์แปด แปดสองแปดหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์นะหกคู่นะท่าน แบ่งปันหกคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับผมแบ่งปันแนวทาง คัดคู่เด่น ล่างชุดนานา เพนเพน และก็อีกหลายท่านนะคัด ชุดเด่นที่คู่ สี่หนึ่ง สี่สองนะสี่หนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งสี่สอง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ก็เสือคิมชากังราว แบ่งปันสิบล่างคู่ขี้แบบห้าตัวครับท่านผู้ชม แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณาแนวทาง สิบล่างคู่ขี้ครับผมเสือคิมชากังราว เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมปักหน่วยล่าง ท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ สองแปดหนึ่งนะสองแปดหนึ่งสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านหนึ่งนะผ่านหนึ่ง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วครับ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ หกสองห้านะหกสองห้าแบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง หกสองแล้วก็ห้านะ หกสองห้าสามตัวนะ ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอตทัคคะวิระยะยันเบ่งปันแนวทางหลักร้อย สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด หลักสิบ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด หลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด นะจัดชุบเอาเอง จับชุดเอาเองนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เจ๊ไลไลพัทยา ชุดสามตัวห้าเก้าหก ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าศูนย์สี่ สี่เก้าห้า เก้าสามหก แปดเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง เจ็ดห้าสี่ และก็แนวทางสองตัวบนล่าง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าแปด นะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ เจ๊ไลไลพัทยา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชุดล่างนะ เพนเพน ก็เบ่งปันชุดสองกับสาม จับคู่สี่สอง สี่สอง สี่สามนะ ตัวเดียวสี่ สิบล่างแล้วก็เด่นล่างสองสูตรชูน ก็เลยจับคู่สี่สอง สี่สาม ต่อไปครับผมใบนี้เออ เอ็ก เจ จับคู่สองตัวล่างไม่ชูนนะไม่ชูน หกสองสามกับเจ็ด แปดสี่นะ เจ็ดแปดสี่นะท่าน จับคู่หกเจ็ด หกแปด หกสี่สองเจ็ด สองแปดสองสี่ สามเจ็ดสามแปด แล้วก็ สามสี่นะ แบ่งปันรวมเก้าชุดนะ แบ่งปันรวมเก้าชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า นะ แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง ก็เป็น แนวทางคู่สองตัว ต่อไปครับผม ใบนี้ชุนเต้ม ชุนเต้มเนาะ ก็ท่าน ฝั่งซ้ายมือกับท่านโขนพี่พรนะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชุนเต้ม สี่เต็มหกเต็มแปดนะสองสูตรชูนนะ สองสูตรชูนเต็มนะทำโพชมชูนเต็มสี่เต็มหกเต็มศูนย์ เดี๋ยวทานชูนเต็มล่างนะเต็ม ชูนเต็มล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ก็แบ่งปันอินทรีพเนจร แบ่งปันสี่ศูนย์ห้าแปดนะ แบ่งปันสี่ศูนย์ห้าแปดแบ่งปัน สี่ตัวนะท่านกลับตัวด้วยเนาะ สิบหน่วยนะอินทรีพเนจรเนาะ เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม